Drive by Jimmy.
คุณเนื้อย่างต้องติดมันนะฮะ ถามว่าถ้าเชฟโรเลต
โอ้โห
เฮ้ยจริงๆ
ยังทำตลาดในไทยอยู่เนี่ย
อันนี้เห็นด้วย
นอกจาก Trailblazer แล้วก็โคโลราโดตัวใหม่แล้
อย่างนี้ต้องติดมันใช่ไหม
ต้องติดมัน
วจะมีอะไรใหม่ๆออกมาไหมครับ
อ้วน
อาทิตย์นี้คุณสนธยาจะมาอีกไหมครับ
ถ้าเชฟเลยยังทำตลาดอยู่ในไทยอยู่ Trailblazer Colorado ตัวใหม่มีอะไร Corvette
อ่า
Corvette ต้องมา
อ่า
และอยู่ในแผนด้วยว่าจะมา แล้วมานี่คือคันละมีประมาณ
อ่า
แปดเก้า ล้านหรือ สิบ ล้านด้วยซ้ำนี่คือ on plan จะมาเชฟโรเลตซิลเวอราโด
อ่า อ่า
อา
ลงเรือมาแล้ว แล้วปรากฏว่าก็ต้องส่งส่งทางเรือกลับไปเหมือนกัน ไอซิลเวอราโดนี่โคตรเสียดายเลย
ครับ
นะฮะ full size truck
ลองกลับ
แล้วก็ยังมีไอตัวที่เป็น small เอส ยู วี พวก บี เอส ยู วี ทั้งหลายแหล่
ครับ
แล้วก็มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่เป็นไอ้เบาจุนห้าสามศูนย์
ครับ
อืม
ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ Captiva จะต้องตั้งราคาแพงเกินกว่าความเป็นจริงในแต่แรก
อา
อืม
เพราะเบาจุนห้าสามศูนย์จะวางราคาอยู่ที่ประมาณสักช่วงประมาณ เจ็ดแสน ถึง แปดแสน
ครับ
ครับ
เออ นั่นแหละในตอนนั้นที่เขาวาง pricing strategy ตอนนั้นแล้วเราไม่เข้าใจกันไง พอ
อา
อืม
มารู้ว่า อ๋อ อยู่จะเอาเบาจุนห้าสามศูนย์มาแทรกเป็น small Captiva อ๋อ เข้าใจแล้ว
อา
เนี่ย
ก็เลยเหลือแต่เบาจิแทนนะครับ
ไม่ใช่ อันนั้นรองเท้า
ไอ้เนี่ยมันรองเท้า
<laughs>
Drive by Jimmy.